วินเขาทำถุงมือนี่เนาะจ้ะหนาๆนี่หาย ก็เลยได้ซื้อใหม่
En vänta borta person.
อันนี้
En åtta.
ให้แม่นวินเนาะจ้ะ แม่วินบอกว่าถุงมือผมหายท่านผู้ชม อันนี้99โครน100โครนนะพี่น้อง
Person.
100โครนก็เท่าไรเกือบ350บาทเฮาเนาะอันนี้มันเป็นแบบหนาๆนะ โอเคค่ะ ค่อยเจอกันค่ะ เฮลีน่า มันคิงหอนอยู่ อ่ะ Hej då แมนวิน
Hej då!
แมนวินkan du gå och säga hej till ท่านผู้ชมยังลูก
Hey baby.
เรียนเข้ามามาได้แล้วไงลูก วิน วิน varsågod. Lämna det. Jag tänkte jag hämtar den sen. สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องสุขุสุขคน
Åh nej! Baby!
นายลีน่า เลิกเรียนแล้วจ้า
Det funkar inte.
มื้อนี้เลิกไว้จักหน่อยเนาะจ้ะเพราะแม่ตายบอกครูอยู่ว่าลูกบ่ค่อย สำบายเท่าใด
Det inte ha. Jag ska välja ha
ครูก็เลยให้ มาทำการบ้านเอาเองอยู่บ้านจังซี่นะพี่น้องมื้อนี้
Den. Hej.
แม่ตายก็เลยได้ออกจากห้องก่อนเพื่อนเนาะพอดีก็เลย
Vakta. Nej, vi har det där då.
เอากินคุกกี้แล้วลูกแล้วแม่ไปเอาน้ำมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชม
Nej.
ดู
It's cookie cream.
Jag säger hej till ท่านผู้ชม
Hej Thompson.
Lina också, hej ท่านผู้ชม
Hej Thompson. Thompson. Jag vill inte förskolan. Mamma,
อะไรลูก
jag vill inte gå förskolan. Jag stannar gå.
Men imorgon går vi igen.
Stanna så mamma happy.
เดี๋ยวด้วยจ้ะอันนี้ลูกอ่ะ
Nej, nej, där. Det är också.
ทำทุกอย่างเพื่อลูก โอ้ย ได้ไปซื้ออันนี้มาไว้ กับปลาคอกแก ขนม
Mamma,
คุกกี้ คิงเนาะจ้ะเนาะ
it's on a giant up to on the gingerbread mountain. Up the gingerbread mountain, Mama.
ยอลูก
Mommy.
โอ้ย แม่มาเนี่ยยอ
Mommy.
yes yes อะไรลูก
It's on up the gingerbread mountain.
อ๋อ it's the gingerbread Mini pepparkakshus อะไร
Pepparkakshus.
อ๋อ
Pepparkakshus.
อ๋อเขาขายลดราคาพี่น้องแล้วก็เขากำลังเรียกอย่าง renovate ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เนาะจ้ะ แล้วแม่ไตเป็นสมาชิกร้านนี้นำเนาะจ้ะ
Mamma supermarket.
กล่องละ5 โครน กล่องหนึ่ง5 โครนได้ซื้อมาสองกล่องซื้อมาไว้ให้ลูกกินนะ ยังบ่ทันหมดอายุเด้อจ้ะนั่น โอ้ย ซื้อปลาชุบแป้งทอดเนาะจ้ะ
A tortoise.
จะกินมื้อนี้ล่ะกับลูก
A tortoise.
Ketchup
Nej, pizza.
หมดแล้ว
Ketchup.
นม
Mjölk.
ไก่ฮอทดอก
Hot dog.
ซื้อซ้ำนี่ล่ะจ้ะอันนี้ก็กระป๋องน้ำ
Pizza.
นี่ก็สมุดการเรียน
Mamma, du glömde en röda pizza.
แม่ไตบ่ได้ซื้อหลายจ้ะเพราะว่า
Mamma, du glömde en röd och blå pizza.
รีบไปรับลูกพร้อมพี่น้องค่ะ
Mamma,
อะไรลูก
du glömde en röd och blå pizza.
Nej, jag köper bara en pizza.
Ja.
Ja. Jag köper bara en pizza. Jag ska inte köpa så många pizzor. Vi äter vad vi har. กินน้ำก่อนพี่น้อง
Ja.
แม่วินถามแม่ แม่วินถามว่า
Smaka. Nej.
แม่เจ้าคือบ่ซื้อพิซซ่าอีกสีอันนึงมาสั่งสีแดงแม่ไต้ก็เลยบอกว่าบ่แม่ซื้อแต่ซ้ำนี่ล่ะ แม่บ่ได้ซื้อหลายเฮากินเฉพาะที่เฮามีมาบอกลูกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแว่นตาจะลงไปถอดไว้ใส่แล้วพี่น้อง กินเลยลูกกิน โอ้ยเมื่อย ตามจริงต้องเรียน ภาคบ่ายนำ
Mamma.
แม่ไต ทัก แม่ไต
Äta.
ขอคู่เนาะจ้ะ
Mamma. Äta.
มาเรียนครึ่งวันต้อง ดูลูกเพราะว่าลินายังบ่ค่อยหายดีปานใด ครูก็เข้าใจก็โอเคจ้ะ ก็เลยรีบไปรับลูก
I. I. I.
นาย
Inte kaka.
ว่าแต่ลูกบ่สำบายแม่ก็ใกล้จะเป็นคือกันพี่น้อง เมื่อวานก็หนาวมื้อนี้บ่ค่อยหนาว แล้วมันก็จะสลับมื้อเด้อพี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวอีกจักหน่อย
Whoop.
อาทิตย์หน้าหิมะก็สิมาอีกบัดนี้
Whoops. Whoops. Mamma, wrong again.
หิมะมาแล้วก็ฝนตก สว่าสามฤดูภายในอันวันเว้นวันน่ะพี่น้องแบบมันสลับกันมาก ร่างกายรับบ่ทันเลย Repair กับบ่ทัน repair ร่างกาย
Oj,
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ
Mamma.
ให้เด็กหน่อยนั่งเศร้าเมื่อยก่อน
Mekaka.
Nej, vi ska säga hej då ท่านผู้ชม
Hej då, hej då.
ค่อยเจอกันเนาะจ้ะ
Hej då.